ข้าถือกำเนิดเพื่อเป็นวีรบุรุษตอนที่ 14 บทที่ 14 เงาทะลวงจันทร์และการไล่ล่าในตลาดกลางคืน ค่ำคืนแห่งซีหลานตกแต่งด้วยโคมไฟนับพัน ดอกไม้ไฟสีเงินพุ่งทะยานขึ้นฟ้า แสงแห่งงานเทศกาลหลอกตาให้ผู้คนลืมเลือนเงามืดที่คืบคลานอยู่รอบกาย หลี่เฉินหลงและไปอิงแฝงตัวอยู่ในกลุ่มนักแสดงเร่ บรรเลงพิณและตีฉาบเพื่อปลอมตัวระหว่างสอดแนมการเคลื่อนไหวของคีตภาคี กระจี้ขณะลอยกลางอากาศแอบมอง พูดขึ้น ตรงหลังคานั่น มีมือธนู3 คน ซ่อนปราณไว้อย่างแนบเนียน ไปอิง เสียงเบากล่าว ทางซ้ายตลาดเป็ดรมควันมีคนเฝ้ามากผิดปกติ เหมือนกำลังรอใครบางคนหลี่เฉินหลงพูด หากหยินหงอ้าวมาที่นี่เองจริง เราไม่มีทางหนีหากถูกล้อม ทันใดนั้น เสียงหวีดแหลมดังก้องเหนือศีรษะ จากยอดอาคารตรงข้าม เงาร่างคนสวมหน้ากากแดงทะยานลงกลางตลาดพร้อมเสียงตะโกน หน้ากากแดงตะโกนหลี่เฉินหลง เจ้าไม่อาจหนีอีกต่อไปได้แล้ว การไล่ล่ากลางแสงโคม เสียงระเบิดปราณ ตูม สะเทือนพื้นตลาดกลาง กลุ่มคนแตกกระเจิงหลี่เฉินหลงกระชากแขนไปอิงหลบเข้าในตรอกแคบ มืออีกข้างชักกระบี่เหล็กดำจากด้านหลังหลี่เฉินหลงพูด ไปอิง ไปทางบึงตะวันตก เราแยกกันแล้ววนกลับมาเจอกันที่ศาลเจ้า ไปอิงกล่าว ไม่ ข้าไม่ทิ้งเจ้าหลี่เฉินหลงตะโกนเศร้าพูด เชื่อข้าเถอะ เงาร่างมากมายโผล่จากหลังคาและเงามืดตามหลัง ทั้งสองวิ่งฝ่ากลุ่มคน ข้ามแผงขายของและตะเกียกตะกายขึ้นสู่หลังคา กระจี้แผ่เสียงเศร้าพูด หนึ่งในนั้นใช้พลังเงา ระวัง ปราณมืดก่อตัวขึ้นเบื้องหน้าเป็นเงากระบี่หมุนวนหลี่เฉินหลงฟาดกลับทันที เสียงกระบี่กระทบดัง เคร้งฉึกฟุกหลี่เฉินหลงก้มตัวหลบเศร้าอุทาน เร็วเกินไป มันฝึกวิถีเงาจนเกือบไร้ตัวตนแล้ว การรวมพลัง กระชี้ทะลวงวิญญาณ เมื่อสถานการณ์เริ่มเสียเปรียบ กระจี้โผล่มาตรงหน้าเขา ดวงตาสีเขียวเรืองแสง กระจี้กล่าว ถึงเวลารวมร่างแล้วหลี่เฉินหลง ถ้าเจ้าไม่ยอม ข้าจะบังคับเจ้าละนะหลี่เฉินหลงพยักหน้าบอก จัดการเลย แสงสีเขียวหมุนวนรอบตัวเขา ร่างของกระจีแทรกเข้าสู่ร่างของเขาราวกับสายพลังหนึ่งเดียว เปลวแสงวิญญาณปะทุขึ้นรอบตัวหลี่เฉินหลง พลังใหม่ วิญญาณแห่งเงาทะลวงจันทร์ เขาพุ่งทะยานข้ามหลังคา ฟาดกระบี่ลงใส่ศัตรูที่กำลังจะยิงธนูใส่ไปอิง เสียงฟาดดัง ชัวเสียงล้มดังอัก ไปอิงตะโกน หลี่เฉินหลงทางซ้ายอีกคนหลี่เฉินหลงสลายตัวเป็นเงาแล้วปรากฏตรงหน้ากล่าว เจ้าไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเอ่ยนามของนาง เงากระบี่ของเขาตวัดรอบตัวราวกับสายลม คืนนี้กลายเป็นสมรภูมิกลางโคมไฟ การหลบหนีศาลเจ้าแห่งคำสัตย์ในที่สุด ทั้งสองหนีมาถึงศาลเจ้าเก่ากลางป่ารอบเมือง ผ้าคลุมเปื้อนเลือด ผมหลุดรุ่ย หอบหายใจแน่น ไปอิงพิงไหล่เขากล่าว ข้ากลัว แต่ข้าจะไม่ถอย ไม่ว่าจะเจอกี่เงาหลี่เฉินหลงพูด ข้าสาบาน ข้าจะปกป้องเจ้าจนลมหายใจสุดท้าย กระจี้ยิ้มเหนื่อยๆกล่าว อีกไม่นาน เงาใหญ่จะเผยโฉม แต่เราก็ต้องเตรียมพร้อมเสียที ตอนต่อไป บทที่ 15 เงาเฝ้าศาลและประตูแห่งความทรงจำ ทั้งสามจะค้นพบความลับของศาลเจ้าโบราณ ที่อาจเกี่ยวข้องกับจุดกำเนิดของคีตภาคี และอดีตของหลี่เฉินหลงที่เขายังไม่รู้ ขอบคุณที่รับชมรับฟังและติดตาม ข้าถือกำเนิดเพื่อเป็นวีรบุรุษ บายเพียงรัก